สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรา กำลัง ประจำทางอยู่ที่ บ้านวนาสวรรค์ครับ ทางเข้าสวนยางเขานะครับ ดูนะครับแมคโครเขากำลังจกอยู่นะครับ ตอนนี้ทางได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ จนสุดนู่นเลยครับ ถึง รถไถ รถไถจอดอยู่นู่นครับ นั่งมีตีหินนะครับเนี่ย นั่น เจ้า เจ้าเจ้าเอาดินที่ไหนมาใส่เนี่ย ล้อข้างๆมาไม่มีตีหินเลย แต่ตอนนี้ มาดูเจ้า แฝดน้องครับทำงานก่อนครับ ค่อยๆข้างคลอง ใส่ก่อน ข้ามลูกเขานั้นก็ ข้ามไปถึงเขมรแล้วนะครับ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น ทางทีนี้สุดสุดสุดเขาพอดีนะครับ เขา ข้ามไปก็เจอเขมรแล้วนะครับ ประมาณสัก ห้าหกกิโล ทางนี้ก็ค่อนข้างชันอยู่พอสมควรนะครับ ขึ้นเขา ชันพอสมควรครับ ตอนนี้รถดำรอเทดินเสริมเทดินเสริมนะครับ สองคัน นี่ครับชันพอสมควรครับทางครับ ข้างนี้สวนยูคา ส่วนน้ำเราใช้ ฮีโน่ครับ อีซูครับรถครับ สองคัน เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ยอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ